พร้อมนะคะ พร้อมขาด2คน ก็ขาดไปประมาณ5คน นะคะขาดไป5คน มาดูในเรื่องของบทอ่านเสริมเรื่องควายงานกับผักหวานป่านะน่าจะไม่มีใครยังไม่ได้เปิดทีนะคะเมื่อกี้ครูให้เธอเตรียมไว้แล้วแล้วก็เตรียมสมุดมีใครยังไม่ได้เตรียมบ้างมีไหม ไม่มีนะคะมาดูเนื้อเรื่องย่อก่อน ตัวละครในเรื่องเนี่ย ควายงานกับผักหวานป่าเธอว่าตัวละครในเรื่องชื่อ คือใคร ตอบหน่อยภูริทัศน์ตัวละครในเรื่องคือใคร
ควายกับผักหวานป่าครับ
ถูกต้องคือควายกับผักหวานป่านะคะนะในเรื่องนี้เขาสมมติให้ตัวละครคือผักหวานมีชีวิตสามารถบอกความรู้สึกของตัวเองได้ในเรื่องนะเขาให้ผักหวานเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีชีวิต นะคะนะมีความรู้สึกด้วยเขาบอกว่าในช่วงของหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ในช่วงนี้เขาบอกว่า เมื่อ เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย พวกซังข้าวเนี่ยเขาก็จะเผา ใช่ไหมซังข้าวเนี่ยเขาก็จะเผานะคะเอามาใช้เป็นปุ๋ยใน ฤดูทำนาฝนหน้าคือรอบหน้านะ ในเรื่องนี้เขาก็กล่าวถึงละอ่อนชาวนาละอ่อนคือใครละอ่อนคือเด็กเด็กน้อยเขาใช้เรียก เด็กตอนทางภาคเหนือ นะช่วงอายุวัยเรานี่แหละนะคะวัยเรานี่แหละวัยเด็กป.5 ป.6 เนี่ยป.4 ป.5 ป.6 ประมาณนี้อันนี้คือละอ่อนนะคะเขาใช้เรียกเด็กน้อยทางภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่านิทานนี้เป็นนิทานทางภาคเหนือ ใช่ไหมเป็นเรื่องทางภาคเหนือนะคะ ละอ่อนชาวนาเนี่ยเขาจูงควายหงาน ควายหงานเดินลงลำน้ำไปเที่ยวที่ลำน้ำเหมืองนะคะแล้วทีนี้เนี่ย ควายตัวนี้เขาบอกว่าควายเขางงเขางงเป็นไงเขางง รู้ไหมเขางงคือยังไง นี่เขางง เขางงคือเขาที่ทำไมคะ คูเข้าหากันคูเข้าหากันอย่างนี้เขาเรียกเขางงนะคะ ทีนี้ มาที่ลำน้ำเหมืองนะคะไอ้เจ้าควายตัวนี้มันเดินสายไปสายมาเสร็จ เซ่อซ่าไงก็รวบมันเป็นไงคะ มันไปเตะเอา เตะอะไร
ต้นผักหวานป่า
ไม่ใช่เตะก้อนหิน
ก้อนหิน
อ๋อ
เตะก้อนหินไปทับตอผักหวาน ผักหวานตอนนี้ยังเป็นตออยู่เพราะว่าเขาเพิ่ง เริ่มเก็บ
ขึ้น
เกี่ยวใช่ไหม
ขึ้นเหรอครูอ๋อ
ก้อนหินไปทับอยู่ไปทับตอผักหวานอยู่ทีนี้ต้นผักหวานนี่เป็นไงคะ ปิดสมิธเลย นะ เอาเรียนจำนวนภูริทัศน์แม่เธอใครเรียนอะไรอยู่อ่ะ นะคะนึกว่ามีใครเรียนหนังสืออะไรอยู่อย่าเพิ่งเปิดทางนั้นนะอ่ะทีนี้ในเขาบอกว่าพอไปทับเนี่ยทับสมิธเลยนะทับสมิธจนต้นผักหวานป่านี้ไม่มีปัญญาจะผลักออกมาเลย นะไม่มีปัญญาจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะแตกหน่อแตกกอแตกยอดเหมือนคนตัวอื่นไอ้ผักอื่นๆเลยนะคะเพราะว่า แม้แต่อะไรนะกลางวันเนี่ยก็ร้อนและอุลมก็เข้าไม่ได้ทับซะแบบว่ามิดมืดมืดมิดสนิทเลยกลางคืนก็มืดมิดไม่เห็นฟ้าไม่เห็นดาวเลย ต้นผักหวานเศร้าใจมากนะคะเศร้าใจมากกาเวลามีหมอกมีน้ำค้างก็เขาบอกว่าไม่ตกถึงท้องเลยคือผักหวานนะถ้าเกิดมันโดนทับอย่างนั้นไม่ถูกแดดไม่ถูกน้ำค้างไม่ถูกอะไรรอวันตายอย่างเดียวถูกไหมมันต้นไม้อะนักเรียนเวลาเอาก้อนหินไปทับต้นไม้ไว้อะมันก็แตกออกมาไม่ได้นะคะ ทีนี้ผักหวานป่าเขาพยายามขยับตัวไปมานะเพื่อจะดิ้นรนต่อสู้ให้ตัวเองเนี่ยได้ออกมาหายใจใช่ไหม วันต่อมา ละอ่อนชาวนาคนนี้ก็พาควายเจ้าตัวควายเนี่ยมาอีก คราวนี้มันก็เดินเซ่อซ่า เซ่อซ่าทำไงต่อ มันไปเตะเอาก้อนหินที่ทับอยู่บนตอผักหวานเนี่ยกระเด็นออกไปเลย นะคะเตะกระเด็นออกไปเลยคราวนี้ไอ้เจ้าผักหวานก็คิดอยู่ในใจว่าเออ นะโล่งอกแล้วก็คิดว่าไอ้ควายเนี่ยก็ยังพอมีดีอยู่บ้างนะ นะคะวันก่อนเตะก้อนหินมาทับเราพอวันนี้เดินเดินเตะก้อนหินออกไปก็ยังมีความดีอยู่นะ นี่ต้นผักหวานเขาคิดนะคะว่าไอ้เจ้าควายเนี่ยมันก็มีความดีอยู่บ้างนะใช่ไหม หลังจากนั้นน้ำค้างเย็นๆลมอ่อนๆแดดอุ่นๆ ทำให้ผักหวานเป็นยังไงคะทำให้ผักหวานเป็นไง
โตขึ้นครับ
ถูกต้องพอได้แสงแดดพอได้น้ำค้างเสร็จผักหวานเนี่ยก็โตวันโตคืนเลยแตกยอดแตกใบแตกหน่อแตกอะไรอะนะคะมีใบแตกออกมาเต็มเลยนะคะใครเดินผ่านไปผ่านมา
เจริญ
ก็ชมโอ้โหผักหวานนี่สวย นะใบสวยมากเลยยอด งามมากเลยนะไอ้เจ้าละอ่อนชาวนาคนนี้ก็เดินมาลูบๆคลำๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเมื่อมียอดออกมามากๆฉันจะเก็บไปแกงนะกับปลาแห้งเลยถ้าได้กินสักหม้อนึงมีใครเคยกินผักหวานบ้าง
ไม่กินผักครับผม
โอ้ยไม่กินผักตายแล้วภูริทัศน์ไม่กินผักผักหวานถ้าใครเคยกินนะมันจะมีรสชาติหวานๆเวลาไปทำแกงเลียงน้ำแกงเลียงจะหวาน นะคะผักหวานเนี่ยใครไม่รู้จักไปดูได้ในตลาดอะผักหวานแต่ไม่แน่ใจว่าผักหวานที่ภาคเหนือกับของเราภาคใต้มันเหมือนหรือเปล่านะครูก็ไม่รู้จักผักหวานภาคเหนือเหมือนกันแต่เรารู้ว่าภาคใต้ผักหวานเราอยู่ยังไงใบมันจะเล็กๆๆๆๆนะรสชาติมันจะหวานผักเนี่ยเขาเลยเรียกว่าผักหวานไงใช่ไหม ทีนี้หลังจากที่ผักหวานเขาแตกใบออกมาสวยงามมากเลยนะต้นผักหวานนี่ภูมิใจมากเลย ภูมิใจยังไงภูมิใจว่าจะได้ มีประโยชน์จะได้ให้คนอื่นเขาได้ มาเหลียวแลจะได้มาเด็ดไปกินเอาไปทำอาหารเนี่ยผักหวานเขาก็ภูมิใจในตัวเอง นะคะคือเวลาคนที่เขามาเด็ดอะนักเรียนเขาก็เด็ดเฉพาะยอดไงเขาไม่ได้เอาทั้งต้นใช่ไหมเด็ดเฉพาะยอดอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆแล้วเขาก็ไปทำกับข้าวใช่ไหมผักหวานป่าเนี่ยเขาภูมิใจเขาบอกเขาภูมิใจมากนะคะที่จะได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆคนอื่นก็ได้เหลียวแลเขาบ้างใช่ไหม พอ2 วันต่อมานะคะเจ้าละอ่อนก็จูงควายตัวเดิมมาเนี่ยนะคะ มาเสร็จแล้ววันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บยอดผักหวานเนี่ยไปแกงใส่ปลาแห้งเนี่ยตั้งใจจะมาเก็บยอดผักหวานแล้วก็ตัวเองก็เป็นไงตัวเองลงไปทำอะไร อภิสิทธิ์ เด็กคนนั้นลงไปทำอะไรพอพาควายมาถึง อภิสิทธิ์ฮัลโหล วันนี้ไม่ตอบไม่พูดหรอ เอ้ยอ้าวตอบแล้ว
มาแล้วครับ
อ้าว ไอ้ละอ่อนชาวนาพาควายมาเสร็จแล้วตัวเองลงไปทำอะไรคะ
พากลับบ้าน อ๋อ
พากลับบ้านที่ไหนล่ะ
เล่นน้ำก่อนไม่ใช่เหรอ
<laughs> นะเขาพาควายตัวนี้มาเนี่ยวันนี้เขาตั้งใจว่าจะมาเก็บยอดผักหวานแล้วตัวเขาเองเขาลงไป
เล่นน้ำ
เขาลงไปเล่นน้ำนะคะเขาเล่นจนเพลินเลยเล่นสนุกสนานเลยดำผุดดำว่ายอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ควายงานกินผักหวานหมดเลย
นะคะเขาว่าเล่นน้ำจนเพลินใช่ไหมไอ้คอควายหงานเขากินหญ้าอ่อนอยู่เล็ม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 อยู่นะเล็มหญ้าอยู่นะคะเล็ม
กินไปเรื่อยจนหมดต้น
เล็มหญ้าเสร็จก็เดิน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 ไปจนใกล้ผักหวานเต็มทีแล้วไอ้ต้นผักหวานรู้สึกยังไง ใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปแล้ว
ผวามากกลัว
ใจหายผักหวานใจหายวาบเลยตายแล้วนะคะคราวนี้นะคะภาวนาให้ควายหงานตัวเนี้ยเลิกสนใจตัวเองนะแล้วหันไปทางอื่นแล้วคิดว่าโอ้ยมันคงจะอิ่มแล้วแหละมันคงไม่กินเราแล้วแหละนี่ต้นผักหวานก็คิดอย่างนี้นะก็คิดในใจไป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  ใช่ไหมคะอย่าเข้ามาใกล้นะตะโกนไล่แต่ถามว่าควายงานได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินภาษาผักภาษาผักกับภาษาสัตว์
ไม่ได้ยินเราใช่ ถูกต้องถูกต้องนะควายงานเขาก็ไม่ได้ยินเพราะว่าผักอะมันคิดอยู่ในใจของมันใช่ไหมมันอาจจะบอกว่าไปไปไปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดออกมาไงเพราะว่าจริงๆเขาพูดไม่ได้ใช่ไหมนะคะ ควายงานเขาไม่ได้ยินหรอกมันก็เดินทื่อเข้ามาใช่ไหมไอ้เจ้าผักหวานก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วย นะ
ทุกวัน
ร้องให้ช่วยแต่ไม่มีใครช่วยเลยเพราะไม่มีใครได้ยินเขาถูกไหม นะต้นผักหวานเขาก็ขอความช่วยเหลือ
เองได้
จังหวะนั้นไอ้เจ้าละอ่อนชาวนาที่ว่าเล่นน้ำอยู่ก็เหลือบมาเห็นพอดีเลย นะคะพอเห็นพอดีตอนนั้นเจ้าควายงานเป็นไง กำลังมุ่งไปหาต้นผักหวานแล้วนะคะเขาก็ตวาดให้มันหยุดหยุด
มันก็ไม่หยุด
หยุดไหมมันไม่หยุด
ไม่หยุด
มันไม่ฟังเสียงนะคะมันไม่ฟังเสียงนะ มันไม่หยุดมันก็มาถึงต้นผักหวานพอดีเลยแล้วก็ทำไง อ๋อ
งอม
แต่ใช่
กินหมดต้นเลยกู
กินจนหมดเลยกินเอากินเอากินเอาจนผักหวานหมด ใบโกรนรู้จักใบโกรนไหม
ใบ อ๋อใบกูน
ไม่มีใบเลยเหรอ
ใบโกรนคือใบไม่เหลือสักใบเลย คือถ้าเราเก็บอะเหมือนเราเก็บยอดผักหวานใช่ไหมเราก็จะเด็ดแต่ยอดเหมือนที่ครูบอกใช่ไหมแล้วใบแก่ๆมันยังมีเหลือถูกไหม แต่ว่าไอ้เจ้าควายเนี่ยมันไม่รู้ไงไหนยอดไหนใบแก่ไหนมันกินหมดเลย นะคะมันกินหมดเลยกว่าเจ้าไอ้ ละอ่อนเนี่ยจะตะเกียกตะกายขึ้นมานะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคราวนี้แหละผักหวานป่าผู้น่าสงสารไม่เหลือเลยสักใบ ใบไม่เหลือสักใบ
เหลือให้แค่ต้น
<laughs> ใช่เหลือไว้แต่ต้นเหลือแต่ตอเหมือนเดิมอ่ะเนาะนะคือกินหมดอะบางทีไอ้ก้านที่อ่อนๆเขาก็กินหมดเลย นะเหลือแต่ตอเลยอะคราวเนี้ย ละอ่อนชาวนาเนี่ยจูงควายงานกลับบ้าน จูงพลางก็ตำหนิไปพลางถึงความตะกละของไอ้เจ้าผักหวานไอ้เจ้าอะไรนะเจ้าควายเนี่ยนะบ่นไปเรื่อยเปื่อยว่าตะกละจริงๆเลยนี่กินหมดเลยเห็นไหมฉันไม่ได้เก็บไปเนี่ยทีแรกฉันจะเก็บไปทำอะไรนะ ทำไปแกงเอาไปแกงเลียงแต่นี่เห็นไหม เนี่ยแกเนี่ยตะกละตะกลามากเลยก็บ่นไปตลอดทางเลยนะคะคราวนี้ต้นผักหวานเนี่ยถามว่ามันตายไหม
ไม่น่าตายครับ
ยังไม่ตายก่อนขนาดก้อนหินทับยังไม่ตายเลยเห็นไหมจริงไหม นะแดดอ่อนตะวันกำลังจะตกดินเขาบอกว่าต้นผักหวานเนี่ยก็ถอนใจ เฮ้อ กว่าจะแตกใบได้นะเอาโดนไอ้เจ้าควายนี่กินไม่เหลือสักใบอีกแล้วนะคะคิดไว้ว่า ถ้าเกิดคืนนี้เนี่ย ดาวออกมาเต็มฟ้าเมื่อไหร่จะตัดสินใจดูอีกสักครั้งว่าพรุ่งนี้ จะแตกใบดีหรือจะเป็นต้นผักหวานใบกลนดีหรือว่าไม่อยากจะแตกใบอีกแล้วเขาก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะคะสรุปคือเขาไม่ได้ตายหรอกเพียงแต่ว่า ยังคิดไม่ตกว่าตัวเองจะแตกใบดีหรือจะ อยู่แบบนี้มันไปก่อนไม่แตกใบแล้วหมดอะไรตายอยากไปแล้วผักหวานนะคะไม่เหลืออะไรแล้วนะ ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิทานนะโครงการนิทานพื้นบ้านสี่ภาคของจรัญมโนเพชรจรัญมโนเพชรเนี่ยเป็นนักร้องทางภาคเหนือที่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว นะคะเรื่องของควายงานกับผักหวานป่านะคะมันเป็นโครงการนิทานสี่ภาคของเขานะอันนี้เป็นของภาคเหนือ นะคะแต่ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกให้นักเรียนว่านักเรียนเขียนวันที่กับ หัวข้อไว้ใช่ไหม
ครับ
เขียนแล้วใครยังไม่เขียนทีบ้างตอนนี้ มีไหม เดี๋ยวสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะคือ
ยังทีครับ
อะไรนะคะ
ยังทีครับ
ไม่ฟังไม่ชัดอ่ะลูก
ยังไม่ได้เขียนวันที่ครับ
เอาเขียนเลยลูกเขียนเลย วันนี้ออนซินีเข้าเรียนแล้วนะ วันนั้นสอบออนซินีไม่เข้า เอากล้องพบเขียนเลยลูกวันที่ ครูสั่งให้เขียนตั้งแต่ต้นคาบอะลูก เขียนวันที่เสร็จแล้วก็เขียนหัวข้อนะคะว่าควายงานกับผักหวานป่าคราวนี้เมื่อกี้ครูเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังไปแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือครูจะอ่านข้อความให้ฟังแล้วเธอบอกครูว่าข้อความที่ครูอ่านมันผิดหรือถูก นะคะดูซินักเรียนจำเนื้อเรื่องได้ไหมข้อความที่อ่านผิดหรือถูก
ครูแล้วก็ตอบลงไปในสมุดเหรอครับ
ตอนนี้เขียนหัวข้อว่าควายงานกับผักหวานป่าแล้วเขียนข้อ1ถึงข้อ10เรียงมาแล้วหน้าที่ของเธอคือ
อ๋อ
พอครูพูดข้อความปุ๊บถ้ามันผิดเธอก็กาผิด เข้าใจไหม ถ้าถูกเธอก็กาถูก เข้าใจไหมคะ เช่นบอกว่า1แล้วผิดข้อ2ถูก เข้าใจไหมเข้าใจ มีใครไม่เข้าใจถามค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ข้อความที่ถูกก็ให้กาถูกข้อความที่ผิดก็ให้กาผิดหน้าข้อความอย่างเงี้ยค่ะ1ถูก2ผิดอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้ เธอก็เขียนหมายเลข1ถึง10เรียงมา แล้วเธอก็กาถูกกาผิดแต่ข้อความข้างหลังเนี่ยเธอไม่ต้องเขียนเธอแค่ฟังครูพูด มีใครไม่เข้าใจไหมคะ
ต้องเขียนโจทย์ว่าไงอะ
เขียนว่าควายงานกับผักหวานป่าลูกเขียนแค่นั้นพอ เข้าใจไหมคะ
ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเวลาครูอ่านข้อความนักเรียนแค่ตอบว่ามันผิดหรือถูกเข้าใจไหม เนี่ยกาอย่างนี้เลยค่ะกาถูกแล้วก็กาผิดอย่างนี้เลย เห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นครับ
มองเห็นนะคะกาถูกกับกาผิด เขียน1ถึง10ลงมาแล้วก็ถูกแล้วก็ผิด โอเคคราวนี้ฟังโจทย์ ก้องภพทันไหมคะก้องภพ ทันไหมคะ
ทันครับ
โอเค
เขียนแบบว่าข้อหนึ่งแล้วก็กาถูกกาผิดอะไรแบบนี้เหรอครับ
งั้นน้อง ต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง มีใครไม่เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วฟังโจทย์นะคะ ข้อที่1ละอ่อนชาวนา พาควายหงานไปที่ทะเลสาบ ดูสิคะว่ามันผิดหรือถูกละอ่อนชาวนาพาควายหงานไปที่ทะเลสาบถ้าผิดนักเรียนกาผิดถ้าถูกนักเรียนกาถูก นะในข้อที่1ทันนะคะ ข้อที่2ละอ่อนชาวนา เตะก้อนหินทับต้นผักหวาน ละอ่อนชาวนาเตะก้อนหินไปทับต้นผักหวาน โอเคนะคะ ต่อไป ควายหงานนะคะ ควายหงานมาเตะก้อนหินที่ทับต้นผักหวานออกไป เมื่อกี้หล่อนชาวนาเตะก้อนหินมาทับต้นผักหวานใช่ไหมข้อที่3ควายหงานมาเตะก้อนหินที่ทับอยู่บนต้นผักหวานออกไป นะคะ ข้อที่3ควายหงานมาเตะก้อนหินที่ทับต้นผักหวานออกไป ต่อไปข้อที่4ข้อที่4นะคะ ผักหวานป่าเห็นความดีของควายงานที่พอจะมีอยู่บ้าง พอว่าควายงานมาเตะก้อนหินออกไปปุ๊บ นะคะ เขาก็บอกว่า นะ ควายงานเนี่ย ก็มีความดีอยู่บ้างนะ ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่5ถ้าไม่ทันบอกนะคะ น้ำค้างเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆทำให้ควายงานเจริญเติบโต หมายความว่าควายงานกินน้ำค้าง ใช่หรือเปล่า น้ำค้างเย็นๆแสงแดดอุ่นๆทำให้ควายงานเจริญเติบโต นะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะ ข้อที่6ละอ่อนชาวนา ต้องการผักหวานป่าไปแกงใส่ปลาแห้ง ละอ่อนชาวนาต้องการผักหวานป่าไปแกงใส่ปลาแห้ง ถูกหรือไม่ ข้อที่7นะคะ ควายหงานกินผักหวานป่าจนใบโกรน ควายหงานกินผักหวานป่าจนใบโกรน ถูกหรือผิดนะคะ ละอ่อนชาวนาต่อไปข้อที่8ข้อที่8นะคะละอ่อนชาวนาลงไปเล่นน้ำ ทำให้มาไล่ควายหงานไม่ทัน ละอ่อนชาวนา ลงไปเล่นน้ำทำให้มาไล่ควายหงานไม่ทัน มีใครไม่ทันบอกนะคะมีใครไม่ทันบอก ต่อไปข้อที่9ละอ่อนชาวนาตำหนิควายหงานตลอดทางกลับบ้านเลย ละอ่อนชาวนาตำหนิควายหงานตลอดทางกลับบ้านนะคะ ข้อสุดท้าย ผักหวานป่าถูกควายหงานกินจนต้นตาย ละอ่อนชาวนาถูกควายหงานกินจนต้นตาย นะคะตายไปเลยต้น เสร็จไหมคะ
แป๊บนึงครู
โอเค ขีดเส้นใต้ได้เลย ละอ่อนชาวนาผักหวานป่าถูกควายงานกินจนต้นตายนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคขีดเส้นใต้เตรียมพร้อมเอาปากกาแดงเตรียมพร้อมนะเวลาตรวจใช้ปากกาแดงนิดนึงจะได้ไม่สับสนกับไปที่เราไปกาถูกกาผิดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพอสีเหมือนกันไม่รู้ตรงไหนเป็นตรวจตรงไหนเป็นที่เราทำนะสับสน แรงใช้ปากกานะคะ นัชชาวันนี้มานะคะนัชชา วันนั้นสอบไม่มาสองคนนัชชากับมีกรอบ นัชชาไปไหนละวันนั้นอะ
ครูคะไม่มีปากกาแดงค่ะ
โอ้เอยค่ะเอยมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีปากกาน้ำเงิน
มันต้องมีสักด้ามเลยในบ้านนะ
<laughs> เวลาเรียนเอยไม่เตรียมเลยเหรอคะ ปากกาแดงอะไรไม่มีเลย
ไม่มีปากกาแดง
ก็หาปากกาอะไรก็ได้ที่เป็นสีที่มันไม่เหมือนกันอ่ะมีไหม หรือมีสีเดียว
มีค่ะ ใช้
ปากกาดำเอย
เอาที่สีไม่เหมือนกันจะได้ไม่สับสน
ปากกาดำไม่มีค่ะ
ปากกาดำไม่มีปากกาแดงไม่มีปากกาน้ำเงินไม่มีเอาอะไรดีล่ะเอานิ้วชี้ก็ได้
ปาก ปากกาสีเขียวไฮไลท์ก็ได้คุณ
<laughs> เอาอะไรเลย
ไฮไลท์เลย
เอามาเฉลยกันข้อที่หนึ่ง ละอ่อนชาวนาพาควายงานไปที่ทะเลสาบใช่หรือไม่ใช่ไหมถูกไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
พาไปที่ไหนคะพาไปที่ไหน
ว่าอะไรนะครู อะไรนะ
ลำน้ำหมู
แล้วอะไรจำไม่ได้แล้วอะครู
ลำน้ำหมู
ลำน้ำเหมืองที่ลำน้ำไม่ใช่วังไม่ใช่วังลำน้ำเหมืองค่ะไม่ใช่ทะเลสาบด้วยเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเป็นไงข้อหนึ่งเป็นไงคะ
ครูจะ ผิด
ข้อหนึ่งผิดผิดข้อหนึ่งผิดนะคะ ต่อไป ละอ่อนชาวนาเตะก้อนหินไปทับ ผักหวานป่าถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
ผิดครับผิดครับ
ใครเตะใครเตะ
ควายหงานครับ
ควายงานเตะแสดงว่าข้อนี้เป็นไง
ว่าไง
ผิด
ข้อนี้ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วนะคะข้อนี้นะ
ผิดครับ
ควายหงานมาเตะก้อนหินที่ทับอยู่บนต้นผักหวานป่าออกถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องนะแล้วพอเตะเสร็จแล้วหวานก็คิดว่าเจ้าควายนี่มันก็มีดีอยู่บ้างนะ ใช่ไหมคะต่อมาในข้อที่4ผักหวานป่าก็เห็นความดีของควายหงานที่พอจะมีอยู่บ้างใช่ไหม
ถูกครับ
ถูกต้องนะคะข้อนั้นข้อ3ถูกข้อ4ก็ถูกนะคะ น้ำค้างเย็นๆแดดอุ่นๆทำให้ควายหงานเจริญเติบโตใช่ไหม
ผิดครับ
ผิด
ผิดครับ
แสดงว่าควายหงานกินน้ำค้างเลยเนาะ
ครับ
ควายหงานไม่ได้กินน้ำค้างนะคะควายหงานไม่ได้กินน้ำค้างนะเพราะฉะนั้นข้อนี้คือผิดข้อที่5นี่ผิด ผิดอีกแล้วนะคะ ต่อไป ละอ่อนชาวนาเขาต้องการผักหวานป่าไปแกงใส่ปลาแห้งถูกไหม
ถูกครับ
ไม่
ถูกต้องนะคะข้อนี้คือถูกในการถูกนะคะใครที่กาถูกก็คือ
ถูกครับ
กาถูก ก็คือถูก ยิ่งพูดยิ่งมั่วครู
ถูก
ข้อที่7ควายหงานกินผักหวานป่าจนใบโกรนเลย
ถูกครับถูกครับ
ถูกต้องนะคะถูกต้องถูกต้อง ละอ่อนชาวนาลงไปเล่นน้ำเลยทำให้มาไล่ควายหงานไม่ทัน
ถูกครับ
ถูกต้องนะคะถูกต้อง คนอื่นไม่ตอบบ้างเหรอคะเนี่ย
ตอบครับ
นัชชาเปิดไมค์อยู่ไม่เห็นตอบครูบ้างเลย
เออพอดีที่บ้านเสียงดังครับ
ดังอยู่แล้วครู
อ๋อที่บ้านเสียงดังนะคะก็เลยไม่กล้าเปิดไมค์ใช่ไหม ละอ่อนชาวนาตำหนิควายหงานตลอดทางกลับบ้านถูกหรือผิด
ถูกครับถูกครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะคะข้อนี้ก็ถูกต้องนะผักหวานป่าถูกควายหงานกินจนต้นตายเลยถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิดค่ะ
ข้ อสุดท้ายผิดนะคะผิด ใส่คะแนนดูซิได้กี่คะแนน
10 คะแนน
10 คะแนน
10 คะแนน
ปรบมือตัวเอง10คะแนน
เย้
เย่นะคะ very good very good ใช่ไหมดี
9คะแนนครับ
มากแสดงว่าจำเนื้อเรื่องได้หมดเลยมีใครได้ไม่ถึง10ไหมนนนาทีได้เท่าไหร่
ได้9ครับ
9ครับ
ได้9ผิดข้อไหนอ่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ผมผิดข้อ6
ข้อ1เนี่ยนะที่ไปทะเลสาบเนี่ยนะครูบอกแล้วไปที่ลำน้ำเหมืองเดี๋ยวพาไปทะเลสาบเลยเหรอ
ผมผิดข้อ6
ข้อ6เหรอข้อ6ละอ่อนต้องการผักหวานป่าไปแกงใส่ปลาแห้งก็ถูกแล้วนี่
ผมนึกว่าแกงจืด
โอ้ยแกงจืดที่ไหนนักเรียนดูหนังสือดิหนังสือเขาบอกว่าแกงใส่ปลาแห้ง
ไม่ใช่ คือตอนแรกผมก็ลังเลนิดนึงนะครูว่าแบบมันเอาเฉพาะยอดหรือเปล่า
เขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ทำแกงจืดอะแกงจืดแกงเลียงครูพูดเองนะว่าบ้านเราทำแกงเลียง
ครูดีนะครู ถ้าไม่เลี้ยงช้างนะช้างดึงทีเดียวทั้งต้นเลยครู
ใช่ใช่นะคะมันดึงหมดอ้าวทีนี้มีคนอื่นที่ได้ต่ำกว่า6ไหมมีไหม มีใครได้ต่ำกว่า6บ้าง มีหรือไม่
ผมได้4 บวก 6ครับ
4 บวก 6ก็เหลือ 0นะดิ
ใช่ครับ
<laughs> 4 บวก 6 เอา6 ลบ 4ได้ไหมเหลือ2พองเธอ
ไม่เอาครู10เอา10
นะมีใครที่ได้ไม่ถึง6บ้างมีไหม น่าจะไม่มีเนาะมันไม่ใช่ยากเท่าไหร่นะคะในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ทีนี้เดี๋ยววันต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะนี่คำศัพท์ นะคะดูคำศัพท์กัน เพราะว่าคำศัพท์เนี่ย
ครูมันมีตั้ง3หน้าครู
โอ้มีเยอะมากศัพท์วันนี้มีเยอะมากนักเรียนดู
โคตรเยอะ
นะคะศัพท์มีเยอะมากเลย นะคะเดี๋ยวเราได้เรียนกันบ้างอะ
เขียนกันจนมือแตก เขียนกันไปเลยเขียนกันให้มันเลย
เขียนมือแตกไม่ได้ให้เขียนทั้งหมดนี่เวลาเขียนครูก็เลือกเขียนแค่ประมาณ
มึงหยิกมือแหละถ้าเขียนหมดนะ
คำ โอ้ยไม่ต้องเขียนนะอ่านอย่างเดียว
อ้าวครูสิงโตข้างห้องผม
ไปอ่านอย่างเดียวนะคะอ่านอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงขนาดต้องเขียนทั้งหมดนะคะ โอเคมีใครจะถามอะไรบ้างเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง มีกรอบกับนัชชาที่ไม่ได้สอบเนื้อเรื่องวันก่อนเดี๋ยวครูค่อยให้สอบทีหลังนะคะเดี๋ยวครูค่อยให้สอบทีหลัง นะบอกเลยว่าพยายามเข้าทุกคนเพราะว่าพอถึงเวลาเก็บคะแนน นะสมุดที่ครูให้ทำเนี่ยนักเรียนใส่สมุดเล่มสีเหลืองไหม
ครับสีเหลือง
วันเปิดนะคะวันที่เขาเปิดวันไหนก็ตามแหละไม่รู้วันไหนเลยนะเอามาส่งครูเพราะว่าครูจะต้องเก็บจากในสมุดนักเรียน
เล่มสีเหลืองแล้วครู
ถูกต้องค่ะใช้สมุดสีเหลืองจะได้ไม่
ผมใช้สีเหลืองอ่อนนะครู
มีด้วยเหรอ มีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนด้วยโรงเรียนเรา
ครูครับ
ว่า
พรุ่งนี้ผมลานะ
ลาไปไหนอะคะ
ไปหาหมอ
ลาไปไหน ลาไปหาหมอ
แล้วบูเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใช่
ไปตรวจฟันเหรอ
ถ้าเป็นโควิดก็ติดไปแล้ว
ฮะ
ติดมาทางไหนอะ
เอาไปตรวจ
ติดมาทางอินเทอร์เน็ตเหรอคะ
อืม
ติดทางอินเทอร์เน็ต อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้
ฮะครู30เองนะครับ
ครู
บ๊าย
ครับ
33
บาย
ผม
เองครับ
ก็วันนี้มันมีแค่เนื้อเรื่องเป็นบทอ่านเสริมนะลูกมันก็เลยจบเร็วนะคะเป็นเนื้อเรื่องบทอ่านเสริม
ครูก่อนเวลา
นะมีใครจะถามอะไรครูอีกไหม ไม่ค
เออ
รูยังไม่ออกก่อนเดี๋ยวครูกดอันนี้ก่อนแต่ว่าครูกดอยู่
ครูจะปล่อยก่อนเวลา